สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่
ค่
ับ
ะ
ะ
วันนี้นะฮะช่องของเรามีสาระที่สุดตั้งแต่ทำช่องมาเลยนะครับ
หกปีเพิ่งมีสาระ
ปกติก็มีสาระอยู่แล้ว แต่วันนี้จะมีสาระมากที่สุดนะครับวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือ
คุณหมอค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณหมอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ชื่อว่าคุณหมออะไรคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเดชพรพุทธิวรานะครับ หรือชื่อเล่นชื่อปึงนะครับ ปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลบางปะกอกหนึ่งนะครับ
ค่
ค่ะ
วันนี้นะคุณหมอก็ได้มาเที่ยวที่บ้านเรานะ
ะ
เพราะฉะนั้นไหนๆคุณหมอมาบ้านทั้งทีเนี่ย พวกเราต้องขอความรู้สักหน่อยนะครับ
ค่ะ
แล้ว
อ่ะ
ยินดีครับ
ความรู้ในวันนี้นะครับ ก็เป็นความรู้ที่แบบต้องดีมากๆใช่ครับสำหรับน้องๆนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ
สำคัญมากๆอะตอนเนี้ย
อย่าลืมเอาไปปฏิบัติตามได้เลยนะครับ
ใช่
ค่ะ
พี่ฟิล์มมีอะไรจะถามคุณหมอบ้างถามได้เลยครับ
ก็วันนี้เราอยากจะมาถามเกี่ยวกับคุณหมอไงเรื่องวิธีการป้องกันเรื่องเกี่ยวกับโรค COVID สิบเก้า ค่ะว่ามีการป้องกันอะไรยังไงกันบ้างนะคะ
ครับผม
ค่ะ
คำถามแรกที่ฟิล์มจะมาถามก็คือก่อนออกจากบ้านเนี่ยเราต้องเตรียมตัวอะไรกันบ้างค่ะ
สองสิ่งที่สำคัญนะครับ หนึ่งคือเจลแอลกอฮอล์นะครับ
ค่ะ
เราต้องเตรียมขวดเล็กขนาดพกพานะครับ
ค่ะ
แนะนำให้เป็นขวดพลาสติกนะครับ เพราะว่าบางคนทำตกอาจจะแบบแตกได้ อย่างที่สองนะครับ เรื่องหน้ากากอนามัยนะครับ ก็ถ้าเป็นคนทั่วไปนะครับที่อยู่ไปชุมชนไปตามสถานที่ต่างๆนะครับ สามารถใช้เป็นหน้ากากผ้าก็ได้นะครับ แต่สำหรับบุคลากรที่ทำงานในโรงพยาบาลนะครับ ควรจะต้องใช้เป็นหน้ากากอนามัยนะครับ
ป้องกันได้ดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็ควรเตรียมไปอย่างน้อยสองอันนะครับ
ครับผม
เผื่อว่ามันเปียกหรือมันขาดอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้
นี่ก็จะเป็นการแบบป้องกันตัวแบบเบื้องต้นนะคะคือสองอย่างเนี้ยเราต้องมีพกติดตัวไว้ตลอดนะคะ
ใช่ครับ
ข้อต่อไปนะคะ ถ้าออกไปห้างหรือแหล่งชุมชนต้องเตรียมตัวยังไงคะ
ครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ต้องเว้นระยะให้ห่างกับคนข้างหน้านะครับ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทุกครั้งนะครับที่เราไปหยิบจับสินค้านะครับ เราควรจะต้องล้างมือทุกครั้งนะครับ แม้กระทั่งตะกร้านะครับ หรือรถเข็นในห้าง
เราก็ต้องล้างมือด้วย
ก็ต้องล้างมือเหมือนกันใช่แล้วครับ
ค่ะ
โอเคอันนี้จะเป็นแบบเบื้องต้นนะคะแบบสมมติเราออกไปข้างนอกใช่ไหมก็กะระยะเอาเลยหนึ่งถึงสองเมตรนะคะห่างไว้ดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมถามนิดนึงทำไมต้อง หนึ่งถึงสอง เมตรครับคุณหมอ
เพราะว่าการติดต่อหรือแพร่เชื้อของโรคโควิดนะครับ เป็นการแพร่ผ่านละอองฝอยนะครับ ที่มีขนาดใหญ่ เพราะงั้นเนี่ยเวลาเราไอจามเนี่ยครับ มันจะตกอยู่ในระยะห่างไม่เกินหนึ่งเมตร
อ๋อก็เว้นระยะไว้
เราก็เลยใช่ครับ แนะนำให้เว้นระยะห่างให้มากกว่าหนึ่งเมตรขึ้นไปนะครับ
เมตร
ครับผมอ่า
ค่ะ
โอเค อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ครับผม โอเค คำถามต่อไปครับพี่ฟิล์ม
คำถามต่อไปนะคะก็สมมติถ้าเราติดโควิดอะค่ะอาการเบื้องต้นจะเป็นไงบ้างคะ
ก็อาการส่วนใหญ่นะครับ ก็มีไข้สูงนะครับ มีการไอแห้งๆได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีหายใจติดขัดได้เล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
ในบางคนนะครับ ก็มีอาการพวกปวดศีรษะนะครับ คัดจมูก น้ำมูกไหลเจ็บคอ หรือแม้กระทั่งถ่ายเหลวได้นะครับ
อ๋อนี่อาการเบื้องต้น
ครับ ครับ
แล้ว
ซึ่งอาการพวกนี้อาจจะเป็นระดับที่ไม่รุนแรงมากนะครับ ซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยจะหายเองได้ สมมติว่าถ้าเราติดเชื้อครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะหายเองได้
อ๋อก็คือเราสามารถกักตัวที่บ้านไว้ก่อนสิบสี่วัน
ครับ ใช่ครับใช่
ถ้าอาการดีขึ้นก็ไม่ต้องใช่ไหมคะก็
ใช่ครับ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นนะครับ เช่น ยังมีไข้สูงต่อเนื่องนะครับ หรือเริ่มมีหายใจเหนื่อย หอบ
ค่ะ
ลำบากมากขึ้นเนี่ยครับ ก็ควรจะไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนะครับ
โอเคก็ฟังไว้ด้วยนะคะทุกคนเผื่อบางคนเป็นอยู่ก็ระวังตัวไว้ด้วย ค่ะคำถามต่อไปนะคะก็ถ้าเราติดโควิดเนี่ยเราควรไปพบแพทย์เมื่อไหร่คะ
ถ้าเรามีประวัติเสี่ยงนะครับ เช่น สัมผัสใกล้ชิดกับคนที่เป็นโควิดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไปสถานที่เสี่ยงมา มีการระบาดของโรคโควิดนะครับ ถ้ามีไข้นะครับ แล้วก็ร่วมกับหายใจลำบากนะครับ ก็อาการคล้ายกับจะติดโควิดมากที่สุดนะครับก็ควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจว่าเราเป็นโควิดหรือเปล่านะครับ
ค่ะ แล้วก็รอดูผลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอาการเบื้องต้นนะครับ
ครับ
ใช่
วันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่มา
ค่ะ
ครับ
ให้ความรู้กับพวกเรา
ครับ
ใช่แล้วค่ะและเพื่อนๆนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะก็ควรแบบว่า save ตัวเองด้วยนะคะเวลาเราออกไปข้างนอกก็ควรเว้นระยะห่างเหมือนที่คุณหมอบอกนะคะ
ใช่ครับ
หนึ่งถึงสอง
ค่ะ
เมตรหรือไม่ก็ล้างมือบ่อยๆใส่แมสด้วยนะคะเวลาออกไปข้างนอกค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะก็ขอฝากช่องคุณหมอด้วยละกันนะคะก็คือช่องด็อกเตอร์ปึงปังค่ะ
ไปกด subscribe ด้วยนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยอาจจะแบบมีคุณหมอเข้ามาร่วมด้วยนะคะแล้วก็มาพูดเรื่องสาระต่างๆเกี่ยวกับการแบบว่าป้องกันตัวเองอีกอะไรแบบนี้นะคะ
ครับผมยินดีครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ
งั้น บ๊ายบาย
บ๊ายบาย